สวัสดีวันพฤหัสบดี การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สัจธรรม เมื่อเกิดมามีกรรมมาตามเจ้า เจ้าจะเอากรรมนั้นไปไว้ไหน เหมือนกับเงาที่เฝ้าตามเจ้าไป นำผลให้เกิดทุกข์สุขทุกเวลา โอวาทธรรมของพระสุปฏิปันโนในวันนี้ขอเสนอโอวาทธรรมของหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล วัดเลียบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี การให้ทานอันใดๆก็ให้กันมามากแล้ว ย่อมมีผลานิสงส์มากเหมือนกัน แต่ก็ยังสู้ผู้มาบวชเป็นตาผ้าขาวเป็นแม่ชีแล้วรักษาศีลอุโบสถไม่ได้ มีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานนั้นเสียอีก ถ้าใครอยากได้บุญมากๆ ได้ไปสวรรค์ ไปพระนิพพาน เพื่อการพ้นทุกข์แล้วแล้วก็ควรบวชเป็นตาผ้าขาว เป็นแม่ชีรักษาศีลอุโบสถเสียในวันนี้ การปฏิบัติสมาธิภาวนานั้นเป็นชื่อแห่งความเพียรที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ในบวรพระพุทธศาสนาได้ถือเป็นข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นอย่างยิ่ง ธรรมะที่จะนำมนุษย์ให้พ้นทุกข์นี้ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา เท่านั้น